สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่องวันนี้245นะครับกับรายการ Forex Free for You เช่นเคยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเครื่องมือนะครับช่วยเทรดช่วยวิเคราะห์นะครับในการเข้าออเดอร์ซื้อขายนะครับผม สำหรับMT4 นะครับผมเป็นเครื่องมือสำหรับ MT4 นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เครื่องมือนะครับเอาได้จากที่ไหนนะครับก็มี ลิงก์ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปนะครับใน Telegram Group นะครับผมจะลงไฟล์ไว้ให้ในนั้นนะครับทำการดาวน์โหลดมานะครับดาวน์โหลดแล้วก็คัดลอกหรือ Copy มานะครับพอคัดลอก Copy มาแล้วนะครับมาที่คำว่าไฟล์นะครับผม คลิก Open Data นะครับเหมือนเดิมนะครับผมไปที่ MQL4 นะครับไปที่ Indicator นะครับ คลิกขวานะครับแล้วก็วางนะครับเรียบร้อยนะครับผมกาออกเลยนะครับ มาคลิกขวานะครับหน้า Navigator นะครับคลิก Reset นะครับก็จะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ คลิก1ครั้งนะครับกดค้างลากแล้วก็วางนะครับกดโอเคไปเลยนะครับ พอกดโอเคเข้ามานะครับจะสังเกตว่า จะมีเครื่องมือนะครับเด้งมาด้านล่างนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับจะเป็นบอกจุดนะครับ กลับตัว ในการเข้าซื้อหรือเข้า sell นะครับผม ซื้อขายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาให้ดูนะครับผมย้อนกลับมาให้ดูนะครับ ผมจะให้เข้าออเดอร์เฉพาะที่มีสัญญาณ แท่งสีนะครับส่วนสัญญาณที่เป็น จุดกลับอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องเข้านะครับเพื่อความชัวร์นะครับ จุดที่เป็นสีนะครับให้เข้าเฉพาะจุดที่เป็นสีแบบนี้นะครับสีแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าสีฟ้าอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือให้เข้าบ่ายนะครับสีแดงนะครับแจ้งเตือน ก็ให้เข้าเซลล์นะครับ ส่วนที่เป็นจุดนะครับไม่มีสัญญาณสีนะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องเข้านะครับ ก็ปล่อยผ่านไปนะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้า buy นะครับอย่างนี้นะครับก็เข้า sell นะครับผม อันนี้ก็ buy นะครับเข้า buy นะตามนี้เลยนะครับผม คลิปนี้จะเสียงดังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า บ้านตรงข้ามเขาต่อเติมนะครับ <laughs> จะได้ยินเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอย่างตรงนี้นะครับเนี่ยเขา แจ้งเตือนมานะครับให้เข้า sell นะครับ เข้า sell ผมลากก่อนนะครับเข้า sell ปุ๊บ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 นะครับแล้วมีสัญญาณเข้า buy มานะครับสมมุติเรา TP แค่ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่560จุดนะครับ560จุดแล้วตรงนี้นะครับ แจ้งให้เข้า buy นะครับเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 160 จุดนะครับ 160 จุด สมมุติ 160 จุด ถ้า spread มันอยู่ที่ประมาณ 20 นะ ก็กำไรตีคร่าวๆ 140 แล้วกันครับกำไร 140 จุดประมาณนี้นะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ สมมุติเราเข้า sell นะครับ เราก็ถือออเดอร์ไว้นะครับ ถือออเดอร์ไว้นะครับ จนกว่ามันจะมีสัญญาณใหม่เข้ามาให้เราปิดออเดอร์นะครับ แล้วก็เปิดสัญญาณใหม่นะครับผม อย่างตัวนี้นะครับเนี่ยเข้า buy ณจุดนี้นะครับ เราก็เปิด buy ยาวๆนะครับ buy ยาวๆ จนกว่ามันจะมีสัญญาณใหม่เข้ามานะครับ ค่อยปิดออเดอร์นะครับผม แต่ถ้าสัญญาณใหม่นะครับ มันยังเป็น buy อยู่นะครับ ก็ถือยาวๆนะครับ ทางนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำในมุมของเครื่องมือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปใช้งานจริง ๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าใช้เครื่องมือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ให้ไป mix and match กับเครื่องมือตัวอื่นๆนะครับ เหมือนที่ผมลงคลิปก่อนๆนะครับว่า เครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยเราต้องเอาไปปรับใช้กับกลยุทธ์กับรูปแบบการเทรดหรือว่าเครื่องมืออื่นๆด้วยนะครับ อย่าใช้เพียงเครื่องมือตัวเดียวในการ เข้าเทรดนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้เราอาจจะไปใช้กับ Fibo ก็ได้นะครับผมตีคร่าวๆนะครับผมตี Fibo ให้ดูคร่าวๆนะครับ ผม ตีคร่าวๆแล้วกัน สมมุตินะครับเข้า buy นะครับเนี่ยเข้า buy จุดเนี้ยนะครับ เราก็ไล่ไปเลยนะครับ เราจะTP ในจุดไหนนะครับ หรือว่านะครับ หรือว่า ให้เราไปใช้คู่กับตัว Auto Fibo ก็ได้นะครับ ตัว Auto Fibo มันก็จะมีจุด TP จุด Break in Break out ให้นะครับ ตัวนั้นนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้คู่กันนะครับตัวนี้กับตัว Auto Fibo ที่ผมให้ไปคลิปก่อนนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้จุดออกนะครับที่ชัดเจนขึ้นนะครับผมหรือจะเป็น ตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ ตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ สมมุติมันตรงนี้นะครับมันเคยเป็น เนี่ยครับ เนี่ยครับสมมุติตรงนี้นะครับ เส้นเนี้ยนะครับ มันเป็นแนวต้านนะครับเราตีแนวต้านไว้นะครับ เราก็คร่าวๆนะครับ ถ้ามันมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าสัญญาณใหม่ยังไม่มาหรือว่ามันไปต่อได้นะครับ เราก็ถือยาวๆนะครับ หรือว่าพอถึงเส้นแนวต้านเนี่ย กราฟเริ่มมีแนวโน้มที่จะ กลับตัวลงนะครับผมกลับตัวลง แล้วก็ปิดออเดอร์ไปนะครับถ้าเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยาวมาถึงตรงนี้ก็ 300 จุดแล้วนะครับผมก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็เอาไปใช้กับ เครื่องมืออื่นๆได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำลองเอาไป mix กับตัว Auto Fibo นะครับ ที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้ลอง mix กันดูนะครับ ผมว่าน่าจะเข้ากันได้ดีเลยนะครับผมกับตัว Auto Fibo ตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสัญญาณนะครับ เข้าซื้อขายจุดกลับตัวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมีเครื่องมืออะไรมาอัปเดตให้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เครื่องมือที่ผมลงทุกตัวนะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ดาวน์โหลดฟรีไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกใต้ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด2โบรกนะครับที่ผมเทรดอยู่นะครับ2โบรกก็จะมี Exness นะครับ Exness แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ผมได้คุยกับ ทีมงานประเทศไทยนะครับ ก็ ที่จริงเขานัดผมไปคุยด้วยแหละนะครับ นั่งกินกาแฟนั่งคุยกันนะครับ คือดีมากนะครับ เป็นทีมงานที่แบบสามารถคุยได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยไปต่อตรงกับเขานะครับพอต่อตรงกับเขาเนี่ยก็เลยได้เหมือนกับได้โค้ชส่วนตัว หรือว่าได้ support ส่วนตัวมานะครับ มีอะไรเขาก็ให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับผม โบรกใหม่ที่ผมเพิ่ง แนะนำสมาชิกไปเนี่ยนะครับ ข้อดีของเขาอย่างแรกเลย support คนไทยฝากถอนบัญชีไทยนะครับ แล้วทุกๆออเดอร์การเทรดเราจะได้เงินคืนนะครับ แล้วก็มี โบนัสเงินฝาก 20%นะครับ แล้วก็โบนัสต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ที่สมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับ30 ดอลลาร์นะครับ เอาไปให้เทรดฟรีนะครับ เทรดได้ 6 เดือนนะครับมีอายุการใช้งาน 6 เดือน เราจะเทรดไป 4 เดือน 5 เดือนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็เทรดครบ 0.5 หลอตนะครับ แล้วก็ถอนขั้นต่ำ30 ดอลขึ้นไปก็สามารถถอนได้นะครับ พี่เขาเคยบอกว่ามีคนเคยเทรดโบนัสเนี่ยนะครับ ประมาณ 4 เดือนนะครับ ประมาณ 4 เดือนทำกำไรไป1,500 กว่าดอล1,500 ดอลแล้วกันนะครับ1,500 ดอล เขาถอนเงินออกไปก็มีนะครับกำไรได้เท่าไหร่เขาไม่จำกัดนะครับ ถอนได้หมด แต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลา 6 เดือนนะครับ ถ้าเกิน 6 เดือนไปแล้วโบนัสไม่สามารถถอนได้นะครับ ไม่สามารถเทรดได้นะครับผม ถ้าอยู่ใน 6 เดือนเนี่ยนะครับผมกำไรเยอะกว่า 30 ดอลเนี่ยถอนได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับก็ลิงก์Telegram Group อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับผมจะมีคลิปนะครับคลิปนี้แหละนะครับกับไฟล์ เครื่องมือนะครับ ลงไว้ให้นะครับผมก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งและนำไปใช้งานกันดูนะครับ ใช้ดีไม่ดียังไงนะครับหรือมีอะไรแนะนำก็สามารถ เข้าไปพูดคุยในกลุ่มได้นะครับกลุ่มForex นะครับผมกลุ่มเรียนรู้ฟรีนะครับหรือว่าคุยใต้ คลิปนี้ก็ได้นะครับผมสามารถทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีเครื่องมืออะไรมาแนะนำฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ